ค่ะ
ครับพูดถึงชัยชนะในวันนี้หนะครับ
ค่ะก็ดีใจมากนะคะ มันเหมือนการปลดล็อกนะคะ เพราะว่าแมตช์แรกที่เราแพ้มาเลเซียนะก็ทุกคนก็จิตตกแล้วก็เสียใจ แล้วมาวันนี้ก็ปลดล็อกโดยการที่ว่าถึงแม้จะไม่มีโจนาธานเข็มดี หรือว่าวิลเลียมนะคะ แต่ก็สามารถเล่นเอาชนะสิงคโปร์ได้ ห้าศูนย์ แล้วก็เป็นการเบรกเอ่อเป็นการสร้าง ประวัติศาสตร์ของทีมไทยที่ชนะสิงคโปร์ในการตั้งแต่มีการแข่งขันซีเกมมานะคะ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้บอกว่าไทยเคยชนะสิงคโปร์ หกศูนย์ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก สมัยคิงคัพซึ่งก็นานแล้วนะ ก็เป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งที่ ครั้งเมื่อกี้โค้ชมาโน่ก็ทราบ นักเตะก็ทราบ ตองก็ทราบนะ ก็เป็นอะไรที่ ที่ดีต่อใจสำหรับพวกเรามากในวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เอ่อ เอ่อผู้เล่นคนสองนะคะ แฟนบอลชาวไทยนะคะ ที่ให้โอกาสและก็ให้กำลังใจนะคะ ถึงแม้ว่าแมตช์แรกเราจะพ่ายแพ้ไปนะคะ แล้วก็น้องๆก็กลับขึ้นมาสู้ได้นะคะเอ่อเราก็ได้เห็น หลายคนเกิดใหม่ในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนภัทรนะคะ แล้วก็เอ่ออย่างอิราฟานดอเลาะปังเอง ก็มาเล่นแบ็กซ้าย ซึ่งตำแหน่งตำแหน่งเนี้ยนะคะเอ่อได้คุยกับคุณเนวินนะคะ ก่อนเอ่อเมื่อวันนี้นะคะว่าเอ่อคุณเนวินได้บอกมาก่อนแล้วบอกว่าเอ่อแป้งเอ่อปังเนี้ยเล่นแบ็กซ้ายมาก่อนที่จะเล่นกลางนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่เนวินด้วยที่ได้พูดโทรศัพท์กัน ขอบคุณคุณรวิด้วยนะคะ ก็คุณรวิเองก็ บอกว่าเฮ้ยวันนี้ ผมว่าจะดีนะนะ นะคะท่านก็โทรมาให้กำลังใจนะก็ เหลือแมตช์ที่สำคัญคือกัมพูชาวันที่ สิบสี่ แล้วก็สปป.ลาววันที่ สิบหก ซึ่งเราไม่สามารถประมาทใครได้เลย เนื่องจากว่ากัมพูชาก็อย่างที่เห็นนะคะ เก่งมากเล่นเร็วมาก ลาวเองก็เก่งมากนะคะ คือตอนนี้สถานการณ์มันคล้ายๆงูกินหางนะ ก็ยังต้องการอีก หก แต้มข้างหน้านะคะ ก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลคนไทยด้วยนะคะ ในแมตช์กัมพูชาก็มีข่าวดีคือโจนาธานก็จะสามารถลงเล่นได้นะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันวิลเลียมก็คิดว่าหายบาดเจ็บน่าจะกลับมาทันลงเล่นในแมตช์กัมพูชาได้เช่นกันนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณสตาฟโค้ชนะคะ ที่กลับมาสู้ เพราะเราพูดกันในห้องประชุมว่าแมตช์นี้ต้องเล่นแลกเลือดนะคะ ยังไงก็ต้องเก็บสามแต้มให้ได้ แล้วก็เป็นสามแต้มที่สมศักดิ์ศรีแล้วก็สง่างาม ขอบคุณแฟนบอลคนไทยที่ให้โอกาสเชียร์ทีมชาติไทยนะคะ ฝากทีมชาติไทยไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ ซีเกมนะคะ ก็ยังเป็นเกมที่ทุกคนสนุกสนานอยู่เช่นเดิม
เลยครับชื่อแป้ง
ก็จะพยายามที่สุดนะคะ ให้เข้าไปสู่ semi-final ให้ได้ แล้วก็แน่นอนนะคะ ทุกคนก็คงอยากจะเห็นเราได้เล่น final ยี่สิบสอง เล่นเล่นได้หรือไม่ได้ก็ทุกเกมเป็นเกมที่ยาก แต่ก็เป็นเกมที่เราจะเล่นให้สมศักดิ์ศรีอย่างเต็มที่นะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ขอบคุณผู้สื่อข่าวสายกีฬาทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ อันนี้ไม่ได้ชมนะรักจริงๆนะ เดี๋ยวเชิญทานเลี้ยงดีไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะค่อยยังชั่วหน่อยกว่าจะปลดล็อกได้
โอ้ครึ่งแรกโคตรกดดันเลย
โคตรกดดันเหมือนกัน